ตามกำหนด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้บังคับกองผสมสั่งเลิกเคารพ สั่งเคารพ ถวายพานดอกไม้ กล่าวถวายพระพรและนำการทหารสูงสุดครับ
ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการทหารอากาศ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลเอกพรพิพัฒน์ เย็นศรี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกไม้ธูปเทียนแพ บนพระที่นั่งทรงธรรม
ผู้ร่วมพิธีลุกขึ้นยืนครับ วรพุทธเจ้า เรียดิเล เอกรมจักริ พระสยามบิน พระยศยิ่งยง พระคุณพระรักษา ผู้บังคับกองผสมสั่งเลิกเคารพ
สำหรับกองพันสวนสนามทั้ง8กองพันนะครับ
ทุกกองพันนะครับ จะมีธงชัยที่มี ประจำหน่วยงาน ความแดงของทหารกองทัพ ในมณฑลทหารบกที่ 42 ได้จบการศึกษาจากโรงเรียนดุริยางค์ทหารบกรุ่นที่ 17 2 และวันกองทัพไทยวันที่ 18 มกราคม 2563
กองพันสวนสนามที่ 1 จัดกำลังจากกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 5 โดยพันโทเรวัตเส้งหงเป็นผู้บังคับกองพันสวนสนาม ประวัติด้านการศึกษาเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 40 เป็นนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระษาจากโรงเรียนเสนาธิการทหารบกหลักสูตรหลักประจำชุดที่ 92 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรส่งทางอากาศรุ่นที่ 235 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรการรบแบบจู่โจมรุ่นที่ 81 ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 5
กองพันสวนสนามที่ 2 จัดกำลังพลจากทัพเรือภาคที่ 2 ครับ นำโดยนาวาโทนพนัยสวนเดิมบางเป็นผู้บังคับกองพันสวนสนาม ประวัติการศึกษาเป็นนักเรียนนายเรือรุ่นที่ 97 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรชั้นนายเรือนาวิกโยธินรุ่นที่ 39 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรการรบพิเศษแขนงการลาดตระเวนสะเทินน้ำสะเทินบกและจู่โจมนาวิกโยธินรุ่นที่ 37 หลักสูตรส่งทางอากาศนาวิกโยธินรุ่นที่ 43 ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 8 กรมทหารราบที่ 3 กองพลนาวิกโยธินครับ
รุ่นที่ 43 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรชั้นนายร้อยกองทัพราบรุ่นที่ 110 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรทหารรุ่นที่ 112 สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเสนาธิการทหารเรือรุ่นที่ 58 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรส่งทางอากาศรุ่นที่ 30 และสำเร็จการศึกษาหลักสูตร
กองพันสวนสนามที่ 5 จัดกำลังจากกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 5 โดยพันโทพงเทพแตงพลับเป็นผู้บังคับกองพันสวนสนามประวัติด้านการศึกษาเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 40 เป็นนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 51 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรหลักชั้นนายร้อยเหล่าทหารราบรุ่นที่ 119 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรชั้นนายพันสำเร็จการศึกษาหลักสูตรส่งทางอากาศรุ่นที่ 235 สำเร็จการศึกษาการรบแบบจู่โจมรุ่นที่ 81 ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 5
กองพันสวนสนามที่ 6 จัดกำลังจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 5 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 5 โดยมีพันโทพรสุวัฒน์แก้วสวัสดิ์เป็นผู้บังคับกองพันสวนสนาม ประวัติการศึกษา เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 40 เป็นนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 51 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรชั้นนายร้อยเหล่าทหารปืนรุ่นที่ 61 สำเร็จการศึกษาโรงเรียนเสนาธิการทหารบกหลักสูตรหลักประจำชุดที่ 92 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรส่งทางอากาศรุ่นที่ 235 และสำเร็จการศึกษาการรบแบบจู่โจมรุ่นที่ 81 ปัจจุบันพันโทพรสุวัฒน์แก้วสวัสดิ์ดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 5 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 5
กองพันสวนสนามที่ 7 จัดกำลังจากกองพันพัฒนาที่ 4 นำโดยพันโทวัชรพงศ์ก้านลำพูเป็นผู้บังคับกองพันสวนสนาม ประวัติการศึกษาเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 40 เป็นนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 51 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรชั้นนายร้อยเหล่าทหารช่างรุ่นที่ 76 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารช่างรุ่นที่ 51 สำเร็จการศึกษาโรงเรียนเสนาธิการทหารบกหลักสูตรหลักประจำชุดที่ 93 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรส่งทางอากาศรุ่นที่ 235 สำเร็จการศึกษาการรบแบบจู่โจมรุ่นที่ 81 ปัจจุบัน พันโทวัชรพงศ์ก้านลำพูดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับกองพันพัฒนาที่ 4 ครับ
กองพันสวนสนามที่ 8 จัดกำลังจากกองพันทหารช่างที่ 402 กองพลพัฒนาที่ 4 โดยพันเอกกฤษดาเรืองจุ้ยเป็นผู้บังคับกองพันสวนสนาม ประวัติด้านการศึกษาเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 71 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารช่างรุ่นที่ 48 สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเสนาธิการทหารบก หลักสูตรหลักประจำชุดที่ 88 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรส่งทางอากาศรุ่นที่ 223 และสำเร็จการศึกษาที่ 72 ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 402 กองพลพัฒนาที่ 4 ครับ
ครับทั้งหมดทั้ง 8 กองพันสนามนะครับ ก็ได้สวนสนามผ่านท่านผู้มีเกียรติไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
นั่นคือการสวนสนาม เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับ